หมุนแล้วนะครับ จุดติดแล้ว
บังเกอร์ครับเข้าบังเกอร์
ขณะนี้ นะครับทำการจุดแล้วควันขโมง ช่างบั้งไฟครับเข้าบังเกอร์ด้วยนะครับ
หมุนแล้วครับ หมุนแล้วครับ เข้าบังเกอร์ด้วยนะครับ
วิ่งเข้าบังเกอร์ด้วยครับอย่าประมาทนะครับอย่าประมาท
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ระวังระวังระวัง
ไฟตะไลนี่จะแตกหลายที่หลายครั้งนะครับ
อย่าเข้าไปใกล้นะครับแตกหลายครั้งนะครับ
ก็อย่างนี้นะครับท่าน ก็ขอให้ท่านผู้ชมก็ระมัดระวังเอาเอง